อ้อมหลังผมวิ่งอ้อมหลังให้
พี่เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เฮ้ยผมเห็นแล้ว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 
น็อกน็อก
สวย
ในควันเดี๋ยวตัวหนึ่งในควันเก็บ
อีกอีก
airdrop อยู่
อีกอีกในควัน ในโมกในโมกมันโมกอยู่
โอเคโอเค
เดียวดูโมกไว้เดียวดูโมกไว้
ผมดูอยู่
นั่นแหละเดียวดูดูไว้
ตายหมดตายหมดหรือเปล่า
ตายหมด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 ตาย
หมด
สวย
หมดตายหมดตายหมด
สวยพี่สวย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เก็บของ ว่าไงพี่
ห้องน้ำสังกะสีมีคน
อุ้ยเชี่ยแม่ง
บอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนยิงผมโดนยิงผมโดนยิง สังกะสีสังกะสีบนที่เรามาคุ้มมาเนี่ยเหรอ
ถูก
ก็มาดิครับ มาดิยิงกูเหรอ เอาปะล่ะอยากเจอสเปรย์คูณหกปะล่ะ
สังกะสีด้านบนเนี่ยนะพี่
ใช่
บ้าน
เห็นเห็นเห็นตัวเดียวนะเห็นตัวเดียวนะ
โอเค
มันอยากเจอผมสเปรย์คูณหกอ่ะพี่
คือแบบไปเก็บระเบิดก่อนนะครับเดี๋ยวเจอครับ
เฮ้ยข้างข้างข้างฮัลโหลบนเขาสุดเขาเลย สุดเขาเลยเห็นปะยิงผมอยู่อ่ะ
เห็นแล้ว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 
เห็นแล้วแล้ว
อ่าสุดเขาเลยเดี๋ยว
ยิง
เอ็ม สองสี่เก็บมาเลย
ยิงกูยิงกูยิงกู
เอาเลย ยิงสังกะสีไปยิงสังกะสีไปผมยิงนี่ให้
ยัดแม่งนี่ โอเคเดี๋ยวพี่เคลียร์สังกะสีให้
มันโดนหลังเข้าโดนหลังเข้ามันโดนหลังเข้า
โอเคงั้นเรามาเคลียร์สังกะสีด้วยกัน
มันโดนหลังเข้ามันไม่โผล่มาแล้วล่ะพักหนึ่งอะลงหลังเข้า
พี่สังกะสีเงียบจังวะ
โอเคผม ผมได้ระเบิดละ
ไม่รู้
ตรงไหน
มันมันมันไปยังไม่รู้นะเอ้าเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
เห็นละชุบได้ปะ
ไม่ทันว่ะ
บนเลยเหรอ ตรงนั้นมองเห็นเหรอพี่
กูเห็นกูเห็น
ไม่ไม่เห็น
กูเห็นกูเห็น
ไม่เห็นพี่กดไว้เฉย พี่กดสังกะสีอยู่นะ
สังกะสีไปยังไม่รู้นะแต่ข้างบนน่ะเห็นตัวเดียวตอนนี้เฮ้ยสองตัวไอ้เสื้อเหลืองไอ้เสื้อเหลืองไอ้เหี้ย
แต่ อ้าวล็อกมาชอ
น็อก น็อกเสื้อเหลืองน็อก
สังกะสีปาระเบิดพี่
ผมผมปลาผมปลา
เอาเหรอ
เสื้อเหลืองน็อก
งั้นเดี๋ยวนับสามพี่ขึ้นชาร์จสังกะสีนะพี่อ้ำล็อกให้ผมได้ป่ะล็อกสังกะสีมันจะขึ้นชาร์จ
เดี๋ยวสังกะสีตรงไหนก็ลืม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว smoke ใคร
ไม่ใช่กูอ่ะ
พี่พี่ smoke หลัง
ไม่ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้กู
ข้างหลังมี smoke พี่
ก็ก็ที่พี่สโมกให้ให้ให้
ไม่รู้ เฮ้ยมันโดดลงมาโดดลงมา ไอ้ข้างบนโดดลงมา
ฮัลโหล it's my
มันนั่นออก ซ้าย เฮ้ย อย่า
it's my come here it's come high
อย่าขึ้น อย่าขึ้นกูว่า
ผมไม่ขึ้นไปหรอกพี่
อยู่ตรงอยู่ตรงนี้แม่งเลยกูอ่ะ
ผมผมไม่ขึ้นไปหรอกพี่
เดี๋ยวมันมี airdrop อันเก่าอันนู้นอีกแต่น่าจะเก็บไปแล้ว เพราะว่ามันมีกระบะตรงนั้นตรงตรงนั้น drop
พี่ผมอยากรู้ว่าในศพมีอะไรบ้างวะผมไม่มียาวะ
ศพศพผมมียาไอ first aid ห้าอันแล้วก็เอ
อย่าเก็บอย่าไปเก็บเดี๋ยวแตก
ดับเบิลยู
โอ้ย เอ ดับเบิลยู สวย นี่ศพใครไม่รู้ แต่มี เอ ดับเบิลยู ผมก็โอเคละ
ศพพวกมันแหละพี่
เยลลู
เอ่อ
เจอกูแน่ ไม่มีคูณแปดปะใครมีคูณแปดบ้างวะ
มีแค่สี่เนี่ยไอ้ดอกใหม่เหรอ
เฮ้ยหลังหลังมาหลังมาหลังเข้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 า
กระสุน
หลัง
โอเค
หลังเหรอ
เข้าหนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งที่
โอเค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 เห็นกูแล้วเห็นกูแล้ว
เห็นแล้ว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 
หนึ่งนัด
ตบกันแป๊บนึง
สองนัด
น็อกหนึ่ง
สวย
หลังหลังหลัง
ไม่เห็นไว้ก่อน
โอ้
หลังบนเขาอะ
เห็นแล้วเห็นแล้วสองโห
เหมือนเราโดนล็อกเลยอะ
นั่นแหละสวย โว้วโว้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเติมเลือดทีเดียว เดี๋ยวผมล็อกบนเขาให้นะ เตรียมยิงไงตรงนั้นไป
มันต้องเข้าอยู่ดีอะ ก็เข้ามาดิครับเหมือนกลัวเอ้ย
ใช่มัน มันต้องเข้าเราอยู่แล้ว
บนเขาเล็งบนเขาเล็ง
ใช่ปะ
โผล่ออกมานิดนึงอะ
เห็นละ
อืม
อือหือชุบได้ปะวะเอ้ยชุบไม่ได้ตรงนี้ชุบไม่ได้ใจเย็น
ขยับขยับขยับเดินมาพี่
ๆขยับเข้ามา แหม่ไอ้บนเขานี่มันยังไงยังไงอยู่นะ โอ้ยข้างหลังแม่งเอ้ย
อะไรข้างหลัง
จะขึ้นบนเขาแต่โดนข้างหลังเข้า เฮ้ยเฮ้ย
เรามาได้แค่นี้
ไม่ไม่ไม่เราจะไม่มาได้แค่นี้เว้ย
<laughs>
เราจะรอฆ่าไอ้ตัวที่มันเข้าข้างหลังเราเว้ยไอ้ตัวคนนั้นต้องเข้าเรา เราจะรอฆ่ามันก่อน
นี่หลบนี่ไม่มา
ไหนบนเขาบนเขาหายอีกแล้ววะ
เข้ามาดิครับ
ยิงไอ้พวกเคียนี่ดิ ไอ้เหี้ยยิงพื้นแม่งเอ้ย โดน เจ็บเจ็บมันเจ็บไอ้ตัวชุดชุดทองเจ็บเจ็บหนัก กูยังไม่เชื่อสายตาเลยว่ากูยิงโดนเมื่อกี้ เป้ากูสายมากเลย
เฮ้ย หัว คูณสามไปดิครับอืม
สวย ไอ้ตัวนั้นโดนเข้าหลังตีตีตีบนเขาโดนเข้าหลัง ชูเพื่อนไปดิชูเพื่อนไปดิ อ่ะสิบห้าวิทำไงอ่ะชูเพื่อนไปดิ
เฮ้ยมันยิงมันยิงฝั่งนู้นดิพี่
ฝั่งนู้นยิงง่ายกว่ายิงง่ายกว่ายิงเราไง
ด้านบนยิงฝั่งนู้น
รอรอรอเก็บรอเก็บของเหลือไอ้พวกนั้นต้องเข้า มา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  รอรอรอ
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โดนสองนัดเจ็บมาก
เอ้ยมันโดดมันโดดมันโดดด้านบนโดดด้านบน
เห็นแล้วเห็นแล้ว เสื้อไอเสื้อชมพูโดด
โอเค
หัวหัวหลายนัดเลยหัวหลายนัดเลย เกือบแตกเกือบแตกเจ็บหนักเจ็บหนัก
พี่ดูข้างบนไว้ได้ปะผมผมจะรอดูข้างหน้าให้
อือฮึ
พวกมันต้องวิ่ง
ผมดูอยู่
วิ่งมาดิ เห็นละ เฮ้ย
ทำตาย
โอเค
เฮ้ยพี่มันอยู่อ๋อเห็นละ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 
โอเคได้บอล โอ้
ชุบได้ชุบได้หลังกล่องชุบได้
เอ้ย เราเราอยู่ในวงเราอยู่ในวง
พี่พี่หลังกล่องชุบได้ เราไปชุบเดียวกัน
กลัวมันโดดลงมาไหม
มันลงมา
เหี้ยระเบิด ถึงปะวะ ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึง
รอบเนี้ยมันไม่ถึง
กูเจอมึงแล้วไอ้สัตว์เจอกูแน่
เกือบ
แน่เจอกูแน่ เห็นมึงแล้วสองตัวเลยพี่มันนั่งโดเดสองตัวเลย ระวังหลังเข้าเรานะ
อ่ามึงควรจะเล่นตรงนั้นได้เดี๋ยวกูดูมองหลัง
เกาะผมเกาะผมแตกหมดเลยวะพี่
เอ่อกันสโมกผมกันสโมกหลังก่อนนะผมกันสโมกหลังก่อนนะ
หลังหลังไม่น่ามี
ผมจะวิ่งขึ้น
ใช่ใช่ต้องการสมองหลังหน่อย
เฮ้ย หลังไม่มีหลังไม่มี
หลังไม่มีแล้วมั้ง
ด้านบน ด้านบนด้านบนเดี๋ยว
เห็นละ ตรงนั้นเลยเดียว เฮ้ยเจ็ดลู หลังน่าจะโล่งละ คิดว่าน่าจะโล่ง
เราอยู่ในวงอยู่ดี เดี๋ยวเราต้องวิ่งขึ้นมาอีกนิดนึง
ชิวๆไป
เฮ้ยช่องตายสามตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องกระเถิบกระเถิบไปไหนดีวะหินหน้าอยู่ไม่โล่ง
อ่าเจ็บเจ็บมึงเจ็บมากกูบอกเลย
พี่สเปรย์ปืนอะไรวะ
สเปรย์ เอ็ม เค นี่แหละ
เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ็ม เค คูณสี่เฮีย
<laughs> พี่ได้ยิน
พี่จะสเปรย์อะไรแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวละตัวหนึ่งวิ่งตัวหนึ่งวิ่ง
ใกล้แล้วใกล้มาก
หลบพี่หลบ
ขวามือขวามือขวาหน่อยขวาบนขวาบน
ขวา ซ้ายซ้ายใกล้กว่า
อ่าพี่พี่ยิงซ้ายเดี๋ยวผมเก็บขวาขวามัน โอเคขวาน็อกขวาน็อก
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตัวเดียวแล้วตัวเดียวนั้นอยู่ไหน
มีระเบิดยัดมีระเบิดยัดหน่อย
พี่
เฮ้ยอยู่อยู่ตรงนี้เลย
พี่อ้ำ
อ๋อเห็นละ
ยิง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  ไอพี่วงเราอะ
มีระเบิดเอ้ยได้ไม่ต้องไม่ต้องยิงก็ได้แล้วอะ
ไม่ต้องกระเถิบเลย
ปล่อยเลย ปล่อยเอ้ยหลังเข้าอ่ะพี่หลังมันเข้า ตรงนี้มุม
พี่มียาไหม
มุมดีมากเลย
อืมมี first aid มามาเอา
ผมมีผมมีผมมี
ขอขอ first aid ขอ first aid อันหนึ่งเผื่อไว้
ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว ยาน้ำ
โอเค
เหมือน
ยาน้ำหมดแล้วนะกูอะเหลือศูนย์แล้ว
ยาน้ำผมก็หมดแล้วพี่
ใน smoke ใน smoke ใน smoke
ในจมูกโอเค
ผมดูซ้ายนิดนึงนะผมล็อกซ้ายให้
สายสายสายดาวนะยังไม่ตายเฮ้ย
เขียว
ไม่ไม่
บนสุด
จะหมด
ผมหมาย
บนสุดบนสุดบนสุด
หมายถึงทางซ้ายเห็นละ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  เจ็บเจ็บเจ็บบนสุดเจ็บมาก
เจ็บดิโดนไปสองเม็ดอะ
โดนเอวิวไปนัดหนึ่ง
โอเคผมได้ระเบิดมาอีก สองลูก
ระบูดระบูด
ระบูด
กระบูน
ระบูด ระบูดระบูดโยนไปแล้ว
กูมาร์คให้เข่าตรงนั้นสูงสุดหนึ่งตัว
เห็นแล้วเห็นแล้วผมยิงเอวิวโดน
แล้วก็เขาเขานี่อีกหนึ่งตัวเขานี่หนึ่งตัวสองตัว
ปมันยิงกันเฮ้ยเดี๋ยวโดนวะ ยิงกันไหนวะ
ไม่รู้อะ ไอตัว
เฮ้ย
ขวา
ที่เดียว
ขวา
ขวา
ขวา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 เข้าขวาเข้า พี่ดูขวา
เห็น
เจอขวา
หน่อยขวาเข้า
มองอยู่
เอาให้
เชี่ยศพ
โอเคมันโผล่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 
มีศพ มีศพไหนใกล้สุดวะ
กูรอ กูรอข้างบนมีอะไรกูแตกก่อน
โอ๊ยด้านบนโผล่ด้านบนโผล่โอเคได้ตรงนี้ได้ผมหลบได้อยู่
ชุบเดียวได้ปะชุบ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 
ผมหลบได้ผมหลบได้ ด้านบนโผล่หัว ระวังขวาด้วยพี่
ไม่มีทั้งหมวกทั้งเกาะเลยตอนนี้
กูเห็นละ
หมวกแตก
เห็น
เกาะก็จะแตก
ระเบิดมาไม่ถึงไอ้เหี้ยถึงก็เหี้ยแล้ว
เฮ้ยบนบนพี่บนบน เฮ้ยหมอบดิเฮ้ย
ปั๊มยาดิ มองให้อยู่
บนบนบนสอง
เออปั๊มยาไปโอ้โห
ขวามาพี่ขวาน่าจะมาขวาน่าจะ
น็อก
ขวาเจ็บโดดหนึ่ง
ตายตายวงแน่นอนตายวงแน่นอนตัวหนึ่ง
ข้างล่างหนึ่ง
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขวาซ้ายซ้ายซ้ายตัวหนึ่ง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  ขอย้ำซ้ายตัวหนึ่ง
เห็นแล้วเสื้อชมพู
เฮ้ย
ซ้ายชุดดำน่าจะเข้าผม
เสื้อชมพูเจ็บเสื้อชมพูเจ็บมาก
เสียงเดินเสียงเดินแล้ว
เห็นไรละเห็นละเห็นละหลังหินหลังหินซ้ายพี่หลังหินซ้ายตรงผมเลย
โอเค ผมไปช่วยก่อน
อ่ากูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ซ้อนหน่อยคนหนึ่งซ้อนหน่อยคนหนึ่งหลังหินซ้ายตัวเดียว ตัวเดียวมันมีตัวเดียวหลังหินเนี่ยเนี่ยหลังหินเนี่ยหลังหินเนี่ยเลย
กูไปก็ได้อะกูไปก็ได้อะ เสื้อชมพูเจ็บมากเมื่อกี้
หลังหินเนี่ยเดียว
ล็อกตรงนั้นไว้ก็ได้นะ เฮ้ยตรงนี้มีระเบิดอีกสองลูก
ตายตายวง
ตายเฮ้ยได้ได้ระเบิดไฟว่ะ
เฮ้ย
ระเบิดไฟพี่ไม่ใช่วง
เข้ามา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 
ชุบได้ชุบได้ชุบได้ตัวนี้ชุบได้ชุบได้ชุบได้ น็อกสองยังน็อกสองได้อยู่ได้อยู่
มันลงมันลง เจ็บหนัก เฮ้ยบน
รอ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 ปล่อยยิงให้เจ็บๆไว้รอก่อน
อย่าให้มันเข้าอย่าเพิ่งให้มันเข้าชาร์จตอนนี้
ขวามาพี่ขวามาขวามา
โอเค โอเคโอเคกูช่วยแล้ว
ขวามาขวามา
ขอปั๊มยาปั๊มยาเสร็จช่วยได้ปั๊มยาเสร็จช่วยได้
เห็นแล้ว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 
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
กูกูกูปั๊มยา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 
ปั๊ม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 ไปปั๊มไปปั๊มไปเลย
ตัวสุดท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นหินหน้า ข้างหน้าข้างหน้าเรา
ตัวสุดท้ายนั่นแหละอยู่
นี่ไง
ซ้ำซ้ำ
ไม่ใช่ตัวนี้
มี
ในหมอกในหมอก
ในควัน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 
ริมปุ่มเลยแล้วกัน
พี่ไฟพี่ไฟไปเลยพี่ไฟไปเลย
เฮ้ยเห็นแล้ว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 
เห็นแล้วละ
ขวาสุดเลย สวยเดี๋ยวนะ
น็อกเอ้ยไม่ใช่
มีอีกตัวหนึ่งเสื้อขาวเสื้อขาว
อีกตัวนึงตัวสุดท้ายสุดท้ายเดียวเดียวสุดท้ายสุดท้ายเดียวสุดท้ายแล้ว
เจอเลยเจอเลย
สุดท้ายแล้วส่ง สวย
ชนะเหรอ
หลอมหลอม
โอเคสวย
เต้นสักหน่อย
เต้นสักหน่อย
สักหน่อยก็มา
อารมณ์ดีเต้น
เป็นไงมึงเห็น
หลอมหลอม
เอ็น เค คูณสี่กูยังให้กูคุ้ม เอ็น เค ยิงคูณสี่รวยเฮีย
เฮียได้ระเบิดไฟได้ตัวหนึ่งเฮียลู